เนี่ยเราพูดกันเรื่องภาษีนะคือภาษีเนี่ยคนทั่วไปก็ยังมองไม่ออกว่ากลัวว่าสุดท้ายพอตั้งเนี่ยเงินมันก็ไปเข้าแต่กระเป๋าเจ้าของอะแล้วประเทศจะได้อะไรแบบชัดเจนคุณอาพออธิบายได้แบบชิ้นเป็นอันเลย
ครับ ภาษี มันผมว่าเขาตรวจสอบได้นี่ครับ ใช่ไหม
อืม
มันคงไม่ยากหรอกครับครับ ขอให้เจ้าหน้าที่เราทำให้จริงจังก็พอละ
อืม
ถูกไหมอย่าเห็นแก่ได้
ครับ
อย่าเห็นแก่ตัว ทำให้ประเทศกันจริงๆอ่ะมันก็ หนีไม่พ้นแล้วครับใครจะเรียกกันได้ไง แล้วภาษีนี่เขาก็ให้25%จากรายได้
โอ้โฮ
แล้ว ครับ ถือว่ากินพันล้านก็เอาไป250 ล้าน
อืม
แต่ส่วนมากที่เขาคิดเป็นเหรียญนะครับไม่ใช่คิดเป็นเงินบาท ถ้ากินพันล้านเหรียญนี่ก็ เท่าไหร่30,000 กว่าล้าน
ครับ
30,000 กว่าล้านที่25%เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม แล้วเหรียญ
อ๋อนี่เป็นรายละเอียดกฎหมายว่าเขาจะเก็บ 25% จากรายได้
ครับครับก็แล้วแต่ใครจะเสนอมาครับ
อืมๆ
เสนอมารัฐบาลเขาเห็นว่า เขาจะประเทศได้ประโยชน์มากกว่าเขาเอาคนนั้น มันหลายอย่างประกอบด้วยครับ
อืม
ต้องดูว่าทำแล้วทำได้จริงไม่จริง นะฮะมี อย่างทุนจดทะเบียนหมื่นล้านนี่ต้องลงเต็มจำนวนอย่างเงี้ย คนพวกเราทำยากเลยทำไม่ได้
ใช่ อาจจะต้องเป็นการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มทุนเข้ามาอืม
ต้องรวม แต่รวมจะรวมกันยังไง
<laughs> เดี๋ยวผลประโยชน์ไม่ลงตัวอะไรอีกอะสิ
ครับ
คือแน่นอนแหละพอตั้งเป็นธุรกิจคาสิโนจะต้องมีภาษีที่ตัดมาก่อนจากยอดที่คุณได้ อันนี้ยังไม่รวมว่าแต่ละที่เนี่ยจะต้องมีเงินวางประกันอะไรแบบนี้ไหม
ใช่ไงต้องมีไงฮะ
อืม
ก็อย่างเงี้ยอย่าง จดทะเบียนบริษัทเนี่ยคุณต้องเอาเงินมา เต็มจำนวนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น มันก็ รายย่อยๆขอไม่ได้เลย
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าบริษัทพวกนี้จะมาช่วย มาอะไรฟอกเงินให้ใครไม่ต้องกลัวเพราะลงทุนขนาดนี้เขาไม่มายุ่งกับไอ้กลุ่มฟอกเงินกระจอกมาก
กลุ่มเทา
ใช่ไหมฮะครับ ของเขาใหญ่
เขาไม่มาเสี่ยงกับเรื่องเทาๆใช่ไหมครับ
ครับใช่เขาไม่เสี่ยงหรอก
อืม มีเงินวางประกันเงินจากรายได้แล้วเห็นว่าบางประเทศเนี่ยคนจะเข้าเขาต้องจ่ายตังค์เข้าไปใช่ไหมคุณอา
ครับครับ อย่างคนไทยถ้าจะเข้าไปนะครับ ก็มี เท่าที่กรรมาธิการประชุมต้องซื้อเข้ามือซื้อตั๋วเข้ามือเหมือนตั๋วหนังอ่ะ
อาเหมือนตั๋วหนังอืม
นะ เหมือนกับตั๋วหนังอ่ะ 2,000 5,000
ครับ
5,000 อาจจะไปเล่นในที่ VIP หน่อย ที่ขายใหญ่ๆเล่นกันถ้าสัก 2,000 ก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอั้นปลายกลางแสน 200,000 อะไรอย่างนี้สมมตินะครับ อย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าถ้าคนที่จนๆจะเข้าไปเล่นได้ไหม
ก็ไม่ได้
คนไปทำงานนั้นได้นะต้องไปฝึกงานคนไทย รู้สึกจะ 70% นะครับต่างชาติได้ 30% ที่จะเป็นพนักงาน
อืม
ก็กันให้คนไทย
อาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วยคือถ้าสมมุติว่าเปิดถูกกฎหมายคนทำงานนี่ต้องกันไว้ให้คนไทย
ครับ ครับครับ ตอนนี้ก็ 70-30
อืม มันจะได้การันตีว่าถ้าทำแล้วคนมันจะได้มีงานทำถูกไหมครับ
และอีกหน่อยมันก็เหมือนจะต้องมีโรงเรียนสอนนะ
โอ้
มันต้องมีครับไม่มีไม่ได้หรอก
คือมันต้องเรียนรู้กันเลยใช่ไหมคุณอา
คนต้องเป็น ครับครับ